เมื่อเวลา 10:36 น.วันที่ 26 มิถุนายน 2568 สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ นำโดยนายสาโรจน์ พึงรำพันธ์ เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างสนามกีฬาแห่งชาติภาคตะวันออก เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี บนเนื้อที่ 371 ไร่ ความจุขนาด 20,000 ที่นั่ง ภายใต้งบประมาณดำเนินการกว่า 774 ล้านบาท ที่มีการก่อสร้างตั้งแต่ปี 2551 แต่ยังไม่แล้วเสร็จ ซ้ำยังมีสภาพคล้ายถูกปล่อยทิ้งร้าง ที่สำคัญอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในอาคารยังเกิดการชำรุดเสียหาย ทั้งที่โครงการดังกล่าวมีเป้าหมายที่จะใช้เป็นศูนย์รวมการแข่งขันกีฬาทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศ ภายใต้มาตรฐานสากล ตามแผนงานก่อสร้างเดิมตั้งแต่ปี 2551-2560 นั้น โดยนายบุญเทียน จันสุข ผู้อำนวยการสำนักช่างเมืองพัทยา ให้การต้อนรับและพาเดินชมพื้นที่ต่างๆของสนามกีฬา รวมถึงให้ข้อมูลการก่อสร้างในหลายส่วน และจุดที่เร่งดำเนินการก่อสร้างให้แล้วเสร็จ โดยเนื้องานตามสัญญา โครงสร้างทางเข้าอัฒจันทร์ประธาน โครงสร้างทางลาดและบันไดขึ้นอันจันทร์ประธาน โครงสร้างเหล็กรับแผ่นหลังคา และงานแผ่นหลังคา และงานแผ่นหลังคา โครงสร้างทางเดินใต้หลังคาอัฒจันทร์ งานทาสีผนังและฝ้าภายในห้องต่างๆในอาคาร ไม่รวมภายนอก งานทาสีที่นั่งอัฒจันทร์ งานห้องขายตั๋ว งานระบบไฟฟ้าสื่อสาร ซ่อมแคบของเดิมและติดตั้งเพิ่มเดิม งานซ่อมระบบไฟฟ้าเสาไฟส่องสว่างสนามกีฬา งานระบบเสียงโทรศัพท์ และกล้องวงจรปิด งานระบบรับอากาศ ซ่อมแซมของเดิม งานระบบแจ้งเหตุดับเพลิง ซ่อมแซมของเดิม นายบุญเทียน จันสุข ผู้อำนวยการสำนักช่างเมืองพัทยายังเปิดเผยอีกว่าในตัวโครงสร้างนั้นน่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคม 2568 อย่างแน่นอน แต่อาจจะมีบางจุดที่อาจจะมีความล่าช้า โดยมีปัจจัยสาเหตุของความล่าช้า เช่น สภาพอากาศของเมืองพัทยาที่เข้าฤดูฝนเร็วกว่าปกติ จึงมีบางจุดที่ไม่สามารถทำได้ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของชั้นหินที่จะทำระบบระบายน้ำ ซึ่งต้องใช้เครื่องจักรชนิดเก่า เพราะเป็นเขตชุมชนไม่สามารถใช้การระเบิดได้ ในส่วนนี้ยอมรับว่าน่าจะเกิดความล่าช้าอย่างแน่นอน โดยประมาณ 2-3 เดือน ด้านนายสาโรจน์เปิดเผยว่าในการลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าของโครงการสนามกีฬาภาคตะวันออกแห่งนี้ สืบเนื่องจากเมื่อ 2 ปีที่แล้ว มีประเด็นว่าสนามกีฬาแห่งนี้ มีการลงทุนก่อสร้างไปแล้วงานหยุดชะงัก ซึ่งทางภาคประชาชนก็ไม่สบายใจที่ใช้งบประมาณแผ่นดินไปแล้ว แต่ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ โดยเมื่อวานนี้ตนได้มีการพูดคุยกับนายกเมืองพัทยาถึงการก่อสร้างตั้งแต่ปี 2551 แต่มีความล่าช้าหลายประการ ทั้งศักยภาพของผู้รับจ้าง โรคระบาด และปัญหาทางเทคนิคในพื้นที่ก่อสร้างเยอะ ขณะที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจังหวัดชลบุรี และคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ภาค 2 ได้ประสานการดำเนินการตั้งแต่ปี 2566 เรื่อยมา พร้อมบูรณาการร่วมกับภาคประชาชน ในการตรวจสอบการบริหารจัดการงบประมาณภาครัฐก่อสร้างทุกภาคส่วน รวมถึงผู้รับเหมาและภาคเอกชน โดยเมื่อปีที่แล้วจนถึงปีนี้ที่เราติดตาม มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก จึงเป็นนิมิตหมายอันดีที่ได้รับการชี้แจงจากเมืองพัทยาและผู้รับจ้าง ซึ่งเขายืนยันว่างานภาพใหญ่ตามสัญญาโครงการที่จะทำถึงในช่วงเดือนธันวาคมปี 2568 น่าจะเสร็จสมบูรณ์ได้ตามที่ระบุไว้ในสัญญา โดยจะเหลือเพียงรายละเอียดเล็กน้อยเล็กน้อยในเรื่องของการปรับภูมิทัศน์ และการติดตั้งเก้าอี้สนามตามสัญญา ทั้งนี้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ได้พยายามเน้นย้ำในเรื่องของการป้องปราม และเป็นการแก้ไขปัญหาร่วมกัน ซึ่งเราไม่ได้บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากการทุจริต แต่เราเข้ามาดูเพื่อหาว่าปัญหาจริงๆ คืออะไร จึงได้เชิญสื่อมวลชนมาร่วมติดตามหาปัญหาที่แท้จริง และสะท้อนข้อเท็จจริงให้กับประชาชน และมีความหวังว่าจะเสร็จสมบูรณ์และเปิดใช้งานได้ตามความมุ่งหวังของโครงการที่ใช้งบประมาณแผ่นดินในการก่อสร้าง นายสาโรจน์กล่าวอีกว่าได้พูดคุยกับนายกเมืองพัทยาถึงความกังวลในการบริหารจัดการหลังจากที่สนามเสร็จสมบูรณ์แล้ว ทั้งเรื่องของการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งไม่ใช่สนามแข่งเพียงอย่างเดียว ยังรวมถึงสนามซ้อมที่ต้องใช้การดูแลวัสดุอุปกรณ์ โดยนายกและผู้บริหารเมืองพัทยาได้ตั้งประเด็นนี้ไว้เป็นโจทย์ที่จะได้มีการวางแผนในการบริหารจัดการต่อไป เพราะอาคารก่อสร้างขนาดใหญ่มักจะมีปัญหาในเรื่องพวกนี้ตามมา ดังนั้นจะต้องมีแผนการรองรับ นอกจากนี้ยังลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการก่อสร้างระบบระบายน้ำซอยเทพประสิทธิ์ 9 เชื่อมชายหาดจอมเทียนเมืองพัทยา ซึ่งมีงบประมาณในการดำเนินโครงการ 190 ล้านบาท ซึ่งก็ยังไม่แล้วเสร็จ ยังคงปิดเส้นทางจราจร มีเพียงรถจักรยานยนต์เท่านั้นที่สามารถสัญจรผ่านไปได้
สนามกีฬาของ เมืองพัทยานะครับ ก็สืบเนื่องมาจาก เมื่อสัก2 ปีที่แล้วนะครับ ก็มีประเด็นในเรื่องว่าสนามกีฬาเนี้ย มีการ ลงทุน ก่อสร้างไปนะครับ แล้วก็มีการหยุดชะงัก งานหยุดชะงักนะครับ ทางภาคประชาชนเนี่ยก็มีความไม่สบายใจ นะครับ ที่ ใช้งบประมาณแผ่นดินไปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้นะครับ เมื่อวานก็ได้มีการพูดคุยกับทางท่าน นายกเมืองพัทยานะครับ ท่านก็ให้ข้อมูลว่าจริงๆสนามเนี้ย เริ่มต้นโครงการมาตั้งแต่ปี 51 นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ที่มีความล่าช้าเนี่ยมันก็มีเหตุผลหลายประการนะครับ ในเรื่องของ ผู้รับจ้างนะครับ ศักยภาพในการดำเนินงานในเรื่องของ โรคระบาด ในเรื่องของพื้นที่ในการก่อสร้างนะครับพอทำไปแล้วนะก็มีปัญหาข้อข้องทางเทคนิคอะไรต่างๆเยอะ นะครับ ทีนี้มา ประสานนะครับ การดำเนินการตั้งแต่ปี 66 67 เรื่อยมานะครับ รวมทั้งชมรมสตรองภาคประชาชนนะครับ ก็เป็นการบูรณาการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการบูรณาการ งานบริหารจัดการงบประมาณภาครัฐเรื่องการก่อสร้างเนี่ยทุกภาคส่วน ทั้งหน่วยตรวจสอบ ทั้งภาคประชาชน ทั้งภาคสื่อมวลชน ทั้งภาครัฐเจ้าของงานเองเนี่ยก็ให้ความร่วมมือครับประสานความร่วมมือกันรวมทั้งผู้รับเหมานะครับผู้รับเหมาทางภาคเอกชนด้วยเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าเมื่อปี 2567 เมื่อปีที่แล้วเนี่ยกับปีนี้ 68 ที่เรามาดูติดตามอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเห็นมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะมากนะครับก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่ฟังการชี้แจงจากทางเมืองพัทยาแล้วก็ทาง ผู้รับจ้างนะครับก็ยืนยันว่างานภาพใหญ่นะครับตามสัญญาโครงการ ที่ดำเนินการล่าสุดเนี่ยในเดือนธันวาปี 68เนี่ยน่าจะเสร็จสมบูรณ์ได้ตาม ที่กำหนดไว้ในสัญญานะครับก็จะเหลือเพียงรายละเอียดในเรื่องของ การแก้ไขในเรื่องของการปรับภูมิทัศน์แล้วก็ในเรื่องของ การติดตั้งเก้าอี้นะครับเก้าอี้สนามซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งสัญญา อันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นถึงความร่วมมือกันทุกภาคส่วน นะครับที่ทางสำนักงานปปช.เองเนี่ยก็พยายามที่จะ เน้นย้ำแนวทางนะครับท้อนข้อเท็จจริงให้กับทางภาคประชาชนได้เข้าใจนะครับแล้วก็มีความหวังว่าน่าจะเสร็จสมบูรณ์และสามารถเปิดใช้งานตาม ความมุ่งหมายของโครงการนะครับที่ใช้งบประมาณของแผ่นดินมาใช้ในการก่อสร้างสนามแห่งนี้ครับ
ต้อง ยอมรับว่าเราได้รับการจัดสรรเนี้ย จะได้รับอุดหนุนงบประมาณจากสำนักงบประมาณนะครับ แต่ว่า เพื่อให้โครงการไม่สะดุดนะครับ ระยะที่กำลังก่อสร้างอยู่เนี่ยเป็นงบประมาณของเมืองพัทยาเองนะครับเราต้อง ทางคณะผู้บริหารแล้วก็สภาเมืองพัทยาต้องจัดหางบประมาณด้วยตนเอง เพื่อให้โครงการนี้สำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้นะครับ
คืองบประมาณนี้ก็คือเสร็จทันในช่วงกรอบ